ลืมอะไรไปหรือเปล่า ลืมอะไรไปหรือเปล่า ลองเก็บใจเขามาใส่ใจเรา ลองคิดดูเอา ว่าจะเป็นตัวเอง จะเป็นอย่างไร ลองเก็บใจเขามาใส่ใจเรา ลองนึกถึงตัวเองบ้าง ว่าจะเป็นตัวเองจะทำได้ไหม ลองเก็บใจเขามาใส่ใจเรา ลองคิดดูบ้าง อยากบอกให้เธอลอง ลองเก็บใจเขามาใส่ใจเรา ลองคิดดูเอา ว่าเราจะเป็นอย่างไร ลองเก็บใจเขามาใส่ใจเรา ลองคิดดูว่าจะเป็นตัวเรา จะรู้สึกอย่างไร ตำลึงข้างริมรั้ว แตงกวาหรือมะละกอผัดไข่ ตำลึงข้างริมรั้ว หรือจะเป็นมะละกอผัดไข่ ชีวิตที่เพียงพอ ชีวิตที่พอเพียง จุดนั้นเราก็ผ่าน ชีวิตที่สู้ทน ชีวิตที่ยากจน ชีวิตที่ล้มลุกคลุกคลาน เราก็ผ่าน ความยากลำบากของเรา ความยากลำบากของเรา อาจไม่กระเทือนจิตใจ อาจไม่กระเทือนจิตใจ มันจึงทำให้ใครไม่ได้คิดสักนิดเลย ว่าเราจะผ่านมาได้ ว่าเราจะผ่านมาได้ ตะเกียกตะกายเท่าไร ตะเกียกตะกายเท่าไร กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ กว่าจะมี กว่าจะมีอะไรสักอย่าง ก็ยังจะมาโหดร้ายเหลือเกิน ไม่รู้ว่าใจทำด้วยอะไร ไม่รู้ว่าใจมีอะไรข้างใน โหดร้ายเหลือเกิน ยากไร้จนอยากจะตาย ยากไร้และทรมานจิตใจ โหดร้ายที่ต้องเจอ กับการสูญเสียอะไรไป กับการสูญเสียอะไรไป เธอบอกว่าฉันไม่เป็นอะไร เธอบอกว่าฉันไม่มีหัวใจ เธอบอกว่าฉันต้องอยู่ได้ เพราะว่าฉันต้องอยู่ได้ ฉันไม่มีหัวใจ ฉันไม่มีหัวใจ ฉันไม่เคยรักใคร ฉันไม่เคยรักใคร เธอรู้ได้ไงล่ะ เธอรู้ถึงหัวใจคน เธอรู้ว่าใครจะ